เมื่อพวกเราต้องเป็นชาวสวนในเมืองลับแลที่ไม่มีทางออก แถมทุกคืนยังมีปีศาจแวะเวียนมาหามนุษย์กิน ทางเดียวที่จะรอดคือปลูกผักหาเงินให้มากที่สุด และหาทางซ่อมรถเก่าๆเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยนั่นเสียงใครเนี่ย
อะไรอะ
นี่พวกน้องต้องรีบตื่นไปทำฟาร์มได้แล้วนะตื่นเร็ว
โอ้ยง่วงใครมาเรียกเนี่ย
โอ้ย เสียงนาฬิกาปลุกอย่างดังอุ้ยนั่นมันคุณลุงบุญชูนี่
เอาทำไมซ้อนอยู่เนี่ย
สวัสดีลุง
เอาสวัสดีครับลุง
โอ้โหเกือบจะเหยียบหน้าลุงอยู่แล้วเชียว
ลุงขอโทษลุง
โอ้ยแล้วพวกนายก็ตื่นกันสักทีนะ แล้วลุงมาปลุกอะไรเราตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย นี่นอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนกัน นี่นอนตั้งแต่เมื่อวานยันตอนนี้ยังไม่ลุกขึ้นมาเลย แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้ว ยังไงก็เถอะรีบไปกันดีกว่านะ ไปไหนอะ
เอาไปไหนอะ
เอาละลุงจะให้พวกเธอเนี่ยไปปลูกผักนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันข้างนอก สามารถซื้ออะไรก็ได้บนโต๊ะตรงนี้ลุงขายเองล่ะ ขายราคาถูกๆ bye bye อุ้ย
อ้าว
อ้าว
ลุงเหลือแต่ถุง
กี่เม็ด
น่าจะได้ประมาณสัก3 เมตรอะดูจากสภาพของลุงแล้ว
เอานี่เหรอนี่เหรอโต๊ะ
มั่วเขาให้4 เม็ดต่างหาก
นี่โต๊ะลุงเหรอ
4 เมตรได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้ โอ้โห ดูเหมือนว่าบนโต๊ะของคุณลุงเนี่ย จะมีการอัปเกรดนะ ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดปริมาณน้ำ อัปเกรดการเติมน้ำ
อืม
อัปเกรดการโตของพืช แล้วก็ยังมีเมล็ดพันธุ์เจ๋งๆอีกเพียบ แถมยังมีพวกแบบว่ากุญแจต่างๆนะ ให้เราได้ไขกันด้วย ที่สำคัญล้อรถ 1,500 บาท
แพงจังอ่ะ
นี่ทำไมมันจะแพงขนาดนี้เนี่ย พวกนาย
แล้วลุงไปข้างนอกแล้วอ่ะ
แพงเวอร์
ไหนๆเราก็จะต้องไปปลูกพืชปลูกผักแล้ว ฉันว่าเรามาสวดมนต์กันก่อนไหมตอนนี้มันมืดแล้วนะนะโมตัสสะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพวกเราจากความมืดด้วยเถิดเพียง
เยี่ยง
ไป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 ทำสวนทำสวน มาแล้วครับลุงบุญชู
มานะครับ
โอ้ยก็จะมาได้ เอาละลุงจะสอนนะ อย่างแรกเนี่ย เอาเมล็ดไปปลูกในแปลงผักได้เลย จุ๊บแจงใส่ลงไปเลย
อย่างนี้เหรอ
อู้ นี่พืชที่นี่เนี่ยโตเร็วมากเลยนะ ในเมืองลับแลของเราเนี่ย เราต้องรดน้ำต้นไม้ด้วยนะ
ฮัลโหล
เอาละรดได้เลย อุ้ยรดที่โตเลย
มันโต
โอ้
เร็วไปไหม
ไวมากเลยเพื่อน
นั่นน่ะดิ แล้วถ้าน้ำพวกเธอไม่พอแล้วก็ ยังไงก็ไปนี่ตรงนู้น ตรงนู้นจะมีที่เติมน้ำอยู่เห็นมา อ๋อโอเคครับลุง
อ๋อตรงบ่อ
อ๋อ
ฉันน่ะเติมเต็มเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะยังไงก็รีบเก็บเหรียญเข้าล่ะ ปีศาจกำลังมา
อุ้ย
อุ้ย
แล้ว โอ้โห
อุ้ยตรงนี้มีผลไม้ให้เก็บด้วยอ่ะเพื่อนน่ากินน่ะ
ปีศาจอะไร
ไหนหรอจุ๊บแจงฉันก็อยากกินผลไม้บ้างอ่ะ
ไม่เก็บเสียเวลา
อุ้ยอะไรอ่ะ
วันนี้นี่ตรงนี้ฉันก็เจอ นี่เลยผลไม้เฮ้ยเก็บผลไม้แล้วได้เงิน
ว้าว
อ้าว
วู้
ดีดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตอนนี้พืชของเราโตแล้วเพื่อนมันแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
เก็บไว้เลยเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ยแบบนี้เนี่ยเราก็มีเงินเอามาซ่อม ไอ้แก่ริมถนนได้ดินี่มาดูทุกคน
เมื่อกี้ป่ะ
แม่ฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกจากที่นี่เนี่ยเราจำเป็นจะต้องซ่อมรถคันนี้ไอ้แก่นี่ให้ออกไปให้ได้แต่ว่าล้อเนี่ยต้องใช้ถึง 1,500 เลยนะเราจะเก็บไหวเหรอ
ต้องการสี่ล้อเนี่ย
เออ
เอาล่ะเก็บผลิตผลของนายเรียบร้อยเถอะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรเพื่อน
ฮะ
ให้ตายเถอะพวกมันมาแล้วรีบไปเดี๋ยวนี้เลย อะไรอะลุง
ไปไหนอะ
พูดถึงอะไรอะ
น่ากลัวฉันไม่รู้แล้วฉันเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
ไม่มีอะไรนะลุง
พวกมันน่ะผมมาซ่อนตัวอยู่ข้างนอกและพวกแกต้องเข้าไปซ่อนตัวข้างใน
เอ้าลุง
ฮะ
อะไร
หนีเลย
บอกให้เราเข้าบ้านเหรอสงสัยลุงจะเป็นห่วงเหรอมั้ง
เอ๊ะ กลัวยุงกัดมั้ง
เอ้ยฉันเติมน้ำมันก่อนนะ เราต้องเติมน้ำมันด้วยเพราะว่าที่นี่มืดมากเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากข้างนอกอะ
อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถึงเวลาอาหารของเราแล้ว
เฮ้ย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 มีตัวอะไรไม่รู้มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้าบ้านเราว้าย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
โอ้โหเห็นตูดไหวๆเราต้องการล้อทั้งสี่เพื่อหาทางออกจากที่นี่รีบเร็วอย่างแรกเลยเติมน้ำมันก่อน
อะไรอะไม่เห็นน่ะ
เราต้องรีบทำเงินละเพื่อน
เรามีเงินทั้งหมด95 บาทเราต้องบริหารให้ดีๆพี่กิตฉันคิดว่าเราควรซื้อเมล็ดพืชก่อนนะ เราจะเอาเมล็ดพืชอะไรดีอะ
เอาแบบแพงสุดเลยไหม
เมล็ดมีอะไรบ้างมีสตรอเบอรี่
เมล็ดมีข้าวสาลี4 บาท cotton 6 บาทสตรอเบอรี่12แล้วก็ moonflower 18 บาทอะ
Moonflower ไหมเอาแบบแพงเลยจะได้แบบเร็วๆไง
โอเคงั้นเราเอา moonflower สัก
อุ้ยมันจะพอไหมอะ
เฮ้ย
ประมาณ4 อันก่อนแล้วกันนะ
เพื่อนเดี๋ยวนะ
อะไรจ๊ะ
คือมันมีอัปเกรดอันนี้คือเพิ่มราคาหรือเปล่าเนี่ย44 บาทเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
อ๋อเออใช่โถรู้อย่างงี้ฉัน
โอ
ไม่ทันแล้วล่ะ
้
งั้นเอาไปปลูกก่อนนะกันนะไปไปไป
โอเคโอเค
อ่ะลองปลูกดูก่อน
บรรยากาศดูวังเวงวังเวงเราต้องซื้อแปลงผักเพิ่มด้วยนะเพื่อนๆไม่งั้นน่ะเราน่าจะปลูกไม่พออ่ะ
ได้
โอเค
รดน้ำต้นไม้ให้ฉันหน่อยจ้า
เรารดน้ำให้
แล้วค่อยลดให้
โอเคเสร็จแล้ว
ราเสร็จแล้วก็อย่าลืมแยกย้ายกันไปเพื่อ เก็บผักด้วยนะอุ้ยผักยังไม่ขึ้นเลย
ก็มีกุญแจนะพวกนี้
เอ้ยนี่ต้องการกุญแจแดงเพื่อเปิดตู้ไว้เปิดฟาร์มมาเพื่อน
มันต้องซื้ออะสิ
ใช่เราต้องอะไร
ตกใจหุ่นไล่กาเฮ้เฮ้
จุ๊บแจงเธอนี่ก็ตกใจง่ายจังเลยเสียงอะไรวิดวิด
ฉันกำลังเก็บเชอร์รี่ให้
โอเค
โอ้ยที่หุ่นและกาอุตส่าห์มาไล่นกนะเธอมันตกใจมันทำไมน่ารักจะตาย
แล้วถ้ามันขยับได้อะ
เฮ้ยโหมันต้องรดน้ำต้นไม้ อีกกับเพื่อน มันไม่ได้ลดรอบเดียวนะ
เอารถหลายรอบเหรอ
เอาสิเอาสิ
ไม่มันลดหลายรอบฉันลดให้อยู่เรื่อยๆ
ฉันลดละ
ว่าก่อนหน้านี้ก็ต้องลดอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราปลูกข้าวสาลีด้วยแล้วก็ปลูกอันนี้ด้วยก็น่าจะได้อยู่นะ
แป๊บนึงนะขอเติมน้ำมันตะเกียงแป๊บ
อืม
หรือว่ามันสามารถเก็บได้หลายรอบอะ
เอ้
ผลิตภัณฑ์ยังไม่มาเลยจุ๊บแจซื้อข้าวสาลีมาปลูกเพิ่มหน่อยสิเฮ้ย
เฮ้ยบ่ออะไรอ่ะนี่คืออะไร
อะไร
มีบ่อแม่มดด้วยอะอุ๊ย
เอ้า
พี่กิจเก็บ สตูในบ่อแม่มดแล้ว
ไม่เห็นเป็นไรมันคืออะไรเราลองกินดูเฉยๆอ่ะ
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงแปลกๆอะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฉันได้ยินเสียงแม่มดพี่กิจ
ให้หัวเราะ
ของฉันอยู่ไหนอ้าวพี่กิจเอาสตูไปให้แม่มด
โอ้ยเฮ้ย
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
แม่มดอยู่ตรงที่เติมน้ำไปรีบเข้าไปก่อนอ้าว
โน่หรือเปล่า
พี่กิตเอาไปให้มันว้ายไอตัวใหญ่มา
ใช่ตัวใหญ่มา
โอ้ my god
พี่กิจนายต้องเอาไปให้แม่มดตอนนี้แม่มดกำลังถามหาอยู่
โอเค
เอาไม่ฉันไม่ก็จะสาพวกแก
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย
มา อุ้ย แม่มดอยู่ไหม
อยู่
นี่ไงแม่มดยังอยู่เอาไม่ฉัน
โอ้ยเฮ้ยหายไปเลย
หายไปแล้ว โชคดีจริงๆที่เราให้ทานอะ
แล้วพืชไปหายไปไหนอ่ะ
อ้าว
เก็บแล้วไงดูเงินสิ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
โหได้มา200กันเดี๋ยวฉันอัปเกรดก่อนนะอัปเกรดการเจริญเติบโตของพืชดีไหม
ให้นายอัพเลย
อัปเกรดอันนั้นด้วยอัปเกรดขายได้ราคา
เออดีดีดี
ขายได้ราคาการเจริญเติบโตของพืชเอาสักประมาณเลเวล8ละกันแล้วก็ เราเอาเป็น cotton สัก4ต้นแล้วก็สตรอเบอรี่2ต้นนี่เราปลูกหลายๆชนิดนะเพื่อน
โอเค
เก็บแล้วเก็บแล้ว
กุญแจแดงเท่าไหร่
ไอตัวนั้นมันมาหรือยังอะ
โอ้กุญแจแดง600 อ่ะ
ดูดีๆนะดูดีๆ4โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไม่คอยลดให้
แล้วก็สตรอเบอรี่2ต้นโป๊ะโป๊ะ
ไอ้หุ่นไล่กามันน่ากลัวเนาะ
แต่ว่ามันเอาไว้ไล่นกไง
เฮ้ยดอกไม้มาแล้ว
ว้าวสวยมากเดี๋ยวฉันขอไปดูต้นแอปเปิลก่อนนะแอปเปิลมาแล้ว
ว้าวสวยอ่ะ
เก็บแอปเปิลได้5 บาทครับ วู้
เติมน้ำก่อน
ฮู้ ฉันว่าเราต้องการแปลงผักเพิ่มนะเพราะว่าถ้าเรามีแปลงผักเพิ่มอีกอะเราน่าจะปลูกผลไม้แล้วก็พืชได้อีกเยอะ
นั่นเด็
ใช่
ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ทุกคนอย่าลืมเติมน้ำมันนะจ๊ะเพราะว่ายิ่งมืดเนี่ยปีศาจมันก็จะยิ่งมาพวกนายต้องมีไฟไว้สำหรับปกป้องร่างกายตัวเองนะ นี่กุญแจสีเขียวครับผม
อุ้ยตกใจโอ้โหเสียง
นี่แปลงผักสีเขียวอยู่นี่
เพื่อนมันมามันมา
ฉันเก็บ เอ้ยเอ้ย
ฉันได้ยินเสียงมันเหมือนกันอ่ะช่วยด้วยอ่ะ
ตัวอะไรมา เข้าบ้านเร็ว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 
โอ้ my god
อะไรอ่ะ
อ้าว
พี่ไม้เข้ามา
พี่ไม้เร็ว
อ้าวโอ้
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยหน้าตาหน้าหนัง
มันไล่หลังมาเลย
เติมน้ำมันก่อน
หน้าตามันเหมือน เมล็ดอะไรสักอย่างอะ เมล็ดเงาะ
ไป
เดินเก็บ
เมล็ดเหรอ
แล้วมันไปแล้ว
ผลไม้อยู่ผลไม้หาเงิน
โอเคเรียบร้อยนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
อ๋อเสียงสงบแล้วครับ
โอเคเก็บผลไม้เก็บผลไม้
ปลูกพืชปลูกพืช มีใครพอมีแบบว่าเงินสำหรับซื้อผักเพิ่มไหม
เออฉันเก็บมาให้แล้วเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้
เงิน เงินร่วมกัน
โอเคโอเค
มี150ไงตอนนี้
ตอนนี้155ฉันซื้อเป็น Moonflower Seed เลยดีไหม
ก็ดีนะจะได้แบบว่า
สัก3ต้นพอ
เออโอเค
แล้วก็สตรอเบอรี่สัก3ต้น
จะได้รวยๆเร็วๆ เฮ้ยทุกคนฉันเคยได้ยินว่าถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจหรือว่าใครเนี่ยที่ไม่ยอมออกมาทำงานและอยู่แต่ในบ้านจะโดนผีแห่งความมืดหลอกอะ่ะ
โอ้นายตัวดีเลยอ่ะนายไม่ทำด้วยซ้ำมาดูดีเรา
ไม่ทำอะไรแหละฉันทำอยู่เขาว่ากันว่านี่คือคำสาปของเกษตรกร เฮ้ยได้200แล้ว
เฮ้ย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 แป้ง
ว่าไงพี่ไม้
ไอ้ผีที่ว่ามันอยู่ใต้เตียง
จริงเหรอเอ้ย
ฮะ
เฮ้ยจริง
มันกำลังจะออกมา
แล้วเราทำไงอะ
รดน้ำต้นไม้โอ้ย
รดน้ำต้นไม้เสียมันเหรอ
เฮ้ยมันกำลังจะออกมาแล้วเราอยู่ในบ้านไม่ได้เราต้องออกจากบ้านก่อน
เราควรยังไงเราควรออกไหม
อุ้ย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 
บอกแล้วฉันออกมาทำงานก่อนละกัน
เห็นไหมฉันบอกแล้วมันมีผีอยู่ใต้เตียงมาหลอกด้วย
ถ้าเราออกหมดเดี๋ยวฉันเข้าไปดูนะว่ามันจะ
โอเคโอเคลองดูซิว่ามันผุดเข้าไปไหม
เฮ้ยมันหายไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแม่มดมาอีกแล้วอ่ะ
พี่กิตต้องหาแม่มด
มาช่วยหาหน่อยแม่มดอยู่ไหน
แม่มดจ๋าแม่มดอยู่ไหนจ๊ะ แม่มดจ๋า เฮ้ยแม่มดอยู่นี่พี่กิตแม่มดอยู่ ข้างขวาของที่เติมน้ำ
โอเคครับแม่มดเอาไปเอาไปเอาไป
อุ้ย โอ้
แม่มดจะทำอะไรเราไหมถ้าเกิดเราไม่เอาอาหารเข้ามาให้เขาอ่ะ
ฉันคิดว่าเขาน่าจะเข้าบ้านเราเลยนะแบบกินตับอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เรามีเงินอยู่400
นี่ไงกำลังเก็บผลไม้ไง
โอเค ไอ้ผีแห่งความมืดมันไปแล้วเห็นไหม
ขอหน่วยรดน้ำต้นไม้ครับ
มาครับ
ได้ครับผม เอ้ยเสียงอะไร
จิตลำไพพูด
พี่ไม้
ฉันรดน้ำต้นไม้ไง
นายนี่ หน้าตีจริงๆโอเคฉันจ
มันมีเอฟเฟกต์
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันไม่ไปมันยังอยู่
ะ
ถ้าเราอยู่ในนี้นานๆมันจะออกมาไงเพื่อน
อ๋อ
ฮะ
นี่ดูดิ
ไอ้ใต้เตียง
อ๋อเออใช่ถ้าเราอยู่ในบ้านนานเกินไปไม่ทำงานอะ สวยแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยมันมาผีมา
ว้ายว้าย
โอ้แล้วผีมาแล้วผีใต้เตียงก็จะโผล่
เอ้ยรีบเข้ามาในบ้านก่อนรอจนกว่าผีน่าจะไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกโอ้โหเดี๋ยวฉันดูให้เดี๋ยวฉันดูสถานการณ์ให้มันโผล่มาครึ่งหน้าแล้วฉันเห็นหน้ามันแล้วมันกำลังมาแล้วเพื่อน
ดูใต้เตียงก่อนนะนาย
โอ้โหค่อยๆยิ้ม
มันยิ้มแหยงแล้วมันไปหรือยังไอ้ผีนั่นน่ะ
ยัง
มันไปยัง
ไปแล้วฉันไม่รู้ฉันออกแล้วฉันกลัว
ออกแล้วกัน
เฮ้ยแล้วไอตัวบ้านั่นล่ะ
โอเคไปแล้ว
โอเคมันไปพอดี
เราทุกคนออกจากบ้านพร้อมกันมันน่าจะเข้าไปนะมันน่าจะหายไปเลย
ฝั่งนี้เอ้ยตอนนี้เรามีเงิน900แล้วนะเนี่ย900แล้ว
เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ฉันจะปลูกให้เต็มแปลงเลยโอเคป่ะฉันเอาเป็น Moonflower Seed อย่างเดียว
ฉันขอปลูกแปลงของฉันบ้างดีกว่าฉันเอาเป็นสตรอเบอรี่อะ เรียบร้อย
สตรอเบอรี่
จุ๊บแจง
ฮะ
ฉันว่ามันใกล้จะโผล่แล้ว ขอเติมน้ำมันแป๊บน้ำมันเติมช้ามาก โอ้ให้ตาย
นายต้องอัปเกรดไง
เฮ้ยทุกคนเทียนมันค่อยๆดับปะ
ใช่เหรอ
ฉันรู้สึกว่าพอเราอยู่ในบ้านเนี่ยไอตัวนี้มันจะโผล่ตลอดเลยฉันไม่ชอบคนขี้เกียจ
นายอะตัวขี้เกียจเลยนอนอย่างเดียว
มาเก็บมาเก็บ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 
นอนใต้เตียงอย่างเดียวเลยนะไอ้ขี้เกียจ
1,200แล้วเพื่อน
เย้ เฮ้ยเราใกล้จะได้แล้วนะเราใกล้จะได้แล้ว
ล้อเดียวเหรอ
เราต้องไปเป็นคู่ต้องไปเป็นคู่
เฮ้ยฝั่งนี้ของฉัน ดูให้ดีๆนี่คือเงินที่ฉันปลูกจากแปลงสตรอเบอรี่โป๊ะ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 
เก็บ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 
พี่กิตลดอันนี้ให้หน่อยลดไม่ได้
โอ้ย อีกนิดเดียวจะ1,500แล้วเพื่อน
แล้วเงินเยอะโอ้โห1,400
ฉันว่านะเราควรจะ ใช้นี่ดีไหม
อะไรอ่ะ
ฉันขอเอาเงินมาซื้อแปลงผักสีฟ้านะเพื่อน
โอ้ ได้
และเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่อีกที นอกจากนั้นฉันจะทำการปลูกพืชโดยใช้ Moonlight Flower
น่าจะโอ้โหน่าจะได้ตังค์เยอะนะ
นี่เลยอันนี้ของแท้อันนี้ของแท้ โป๊ะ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  ขอคนรดน้ำต้นไม้หน่อยจ้าแปลงฝั่ง
โอเคครับ
เติมน้ำก่อนจ้า
นี้อุดมสมบูรณ์ ลดเลยลดเลยเดี๋ยวฉันไปซื้อ
รถหมดแล้ว
เฮ้ยฝั่งนี้ฉันเก็บเงินเลยนะ โอ้โห
โอ้
แบบนี้พวกเรานี่สามารถซื้อล้อได้เป็นพันๆล้อเลยอะ
โอ้
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นฉันคิดว่าเราควร อัปเกรดการเจริญเติบโตขึ้นเพิ่มด้วยดีไหมอัปเกรดเงินด้วยดีกว่า
มันมามันมามันมา
ฉันอัปเกรดเงินจนเต็มเลยนะ
เฮ้ย
เอาดิ
เรียบร้อย
แล้วบ่อน้ำอ่ะ
แล้วจากนั้นฉันก็ปลูกสตรอเบอรี่ต่อ
พี่แป้งมันออก แล้ว
ฮะ อะไร
มันออกมาจากเตียงแต่ข้างนอกมันก็จะออกมาเหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถ้าเราแบบว่าอยู่ในนั้นแบบไม่ได้ออกมาเสนอหน้าขนาดนั้นน่ะมันไม่น่าจะทำอะไรเราได้
เฮ้ยบอกแม่นกแม่มดมาแย่ว่ะ
อย่าลืมเอาน้ำยาในนั้นน่ะเอาไปให้แม่มดเลยเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนไอปีศาจมันมา
เฮ้ย ดูได้แป้งในบ่อน้ำ
พี่ไม้ปีศาจมันมาใช่ไหม
บ่อน้ำมีหน้าผี
ฮะ
อุ้ย
ดูในบ่อดิ
โอ้ยจริง ฉันจะลากแกลงไป
มันเติมน้ำไม่ได้
ขอโทษครับผม ขอเติมน้ำหน่อยนะครับ
แม่มดอยู่ไหนอ่ะ
ฉันไม่รู้
มันมาแล้วนั่นน่ะโมโหร้อแล้ว
ฉันช่วยหาไม่เจอ ไม่เจอคุณแม่มดเลย
โอ้เจอแล้ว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 
โอเคให้มาเลยให้มาเลย
โอ้
ยังไม่มีเสียงของไอ้เจ้านั่นใช่ไหมไอ้ตัวใหญ่อะ
เฮ้ยเติมน้ำได้นี่
เติมได้เติมได้แต่เติมช้า
โอ้ช้ามาก
ฝั่งนี้เก็บไปหมดแล้วหุ้ยเรามีเงินตั้ง 3,000 กว่าแล้วเพื่อน ซื้อล้อเลยไหม
ได้สองล้อ
ใช่
ซื้อล้อหนึ่งก่อนนะ
โอเคโอเคช่วยรับน้ำน้ำแจงก่อน โอ้โหสองล้อเลยเหรอ
ฉันซื้อล้อ2 อันด้วยเป็นไงล่ะสุดเท่
ซื้อไปก่อนเดี๋ยวพวกเราใช้เปลือง
อย่างตูด
<laughs> พวกเราใช้หมด เดี๋ยว เฮ้ย
มันมาเหรอ ถอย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 
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถอยถอยถอย
โอ้โห
โอ้ย
เมื่อกี้กรีดลั่นเลยอะ
โอ้โห
เมื่อกี้ฉันประจันหน้ากับมันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
<laughs>
มันอยู่หน้าบ้านจริงด้วย
มันไปยังพี่กิต
มันออกจากบ่อน้ำเหรอ
แล้วเวลาจะเข้าบ้านนะพี่จะมาขวางหน้าบ้านเพื่อ
มันไม่ได้ออกมาจากบ่อน้ำแต่มันเดินมาจากทางรถอะเพราะมันรู้ว่าฉันจะแบบ
อ๋อ
ไปใส่ล้อรถมันมาเลย
นี่คือจะไปเปิดประตูให้เพื่อนไง
ใช่
ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวฉันเปิดเองไม่ต้องหวังดี ใส่ล้อนะ
นั่นมันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
มันทำให้เราเติมน้ำช้า
อ๋อถ้าเกิดมีผีมันจะเติมน้ำช้านี่เองโอ้โหช้ามากเลยตะกี้
ช้ามากด้วย
โอเคใส่ล้อที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
Yeah
อะไร
หุ่นไล่กา
หุ่นไล่กาตาแดง
หุ่นไล่กามันมาฆ่าฉัน
ฮะ โอ้ยจริงจริงจริง
โอ้
หลบหลบออกจากประตูเดี๋ยวนี้หลบจากประตูเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
แล้วมันเดินมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
หรือว่าพอฉันใส่ล้อรถแล้วมันมีชีวิตเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
สวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ทุกคนฉันสามารถซื้อล้อรถได้อีกแต่ว่าตอนนี้เราต้องปลูกแปลงผักอีก1เซตเพื่อที่จะซื้อล้อรถอีก2ล้อ แล้วเราออกจากที่นี่กัน แล้วประเด็นคือไอ้ใต้เตียงกำลังออกมาแล้ว
โอ้
ไอ้หุ่นไร้กาเอ้ย
มันไม่ไปเหรอ
พวกเรามาอยู่บนนี้พวกเราต้องอยู่ตรงถังน้ำมัน
ไงดี
ไปยัง
ไปแล้วนะ มันยังเดินอยู่เลยอะไอตรงใต้เตียงอะมันไปยัง เฮ้ยมันออกมาแล้วเพื่อน
อ้าถอย
ว้า ย สวยแล้วล้อรถอยู่ที่ฉันนะดิ
อืม
พี่กิจไปตายสิ
ไม่ตายแล้วอ่านมาไม่ต้องทำยังไง
หุ่นไล่กาหุ่นไล่กา
ทุกคนดับแสงไฟ
ดับแสงไฟดับแสงไฟ
ว้าย
อ้าว
โอเคโอเคออก
ออกได้ไหม
ออกได้ออกได้ออกได้ดันมาดันมา
เอาแล้วเปิด
มา
ดันมัน
ตะเกียงมาเปิดตะเกียงมา
ว้ายอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟปิดไฟ
ไปเปิดมาตอนนี้เราไป
จุ๊บแจงปิดจุ๊บแจงปิดจุ๊บแจงปิด
ปิดไฟจุ๊บแจง
หรือเปล่า
จุ๊บแจงปิด
โอ้โห
<laughs> ปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่กออกก่อนดิวะ
ฉันมีข่าวร้ายจะบอกพวกนาย
ว่า
อะไรอ่ะ
ว่า
เมื่อกี้ล้อรถที่ฉันถือไว้หนึ่งล้อพอฉันตายมันหาย
ไม่นะ
งา
เฮ้ยแต่ตอนนี้เราซื้อได้2ล้อเลยนะ
ไม่แต่เราต้องซื้อต้นไม้ด้วยนะ
เดี๋ยวฉันซื้อต้นไม้ก่อนแล้วกันเอา moonflower มา
แล้วก็ซื้อ 2ล้อโอเคฉันซื้อ2ล้อละเดี๋ยวฉันเอาไปใส่
แม่มดอยู่ไหนแม่บอกแม่มดมาตะกี้
ไม่รู้ฉันไม่กล้าเปิดไฟด้วยซ้ำอ่ะ
เปิด เมื่อกี้ใครเปิด
อันเองอ่ะ
อะไรจุ๊บแจงเปิดใช่ไหม
ไอ้ผีมา
เอา ปิดไฟไปไปเปิด
ป้าไม่ได้เปิด
โอ้
โอ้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 อย่าบอกนะว่าไอ้ ผีชีเปลือยมา
ใครมันเปิดไฟ
ผีชีเปลือยหรือเปล่า
ไม่
ไม่ ผมเลยกาไง
โอเคขาดอีกแค่ ขาดอีกแค่ล้อสุดท้าย ขออนุญาตเปิดไฟ
แม่มดอยู่ไหน
ฉันกลับมาแล้ว พี่แป้ง เพื่อนฉันมีข่าวร้ายจะบอกเมื่อกี้ฉันซื้อซีดไว้15อันฉันตายหายหมดเลยใครเปิดไฟเมื่อกี้
มันตกพื้นมันตกพื้น
มันตกเหรอ โอเคโอเค
โอเคเอาซุปให้แม่มดแล้วเรียบร้อย
พี่ไม้มันไปหาพี่ไม้แล้ว
ฉันรอบมาตรงนี้มัน ฉันรอบไปไกลๆดีกว่าไปข้างหน้าเลย
โอเคโอเค เติมน้ำเติมน้ำฉีดเติมน้ำเลย
เติมอยู่ว้ายว้า
อะไรอะอะไร
ไอตัวนั้นมาโอ้โห
ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
พี่กีดพี่ไม้มาแล้วเอ้าพี่ไม้
บอกว่าตัวใหญ่มาพี่แป้งถอยมา
วิ่งไม่ผ่าน
เฮ้ยมันพังประตูเราด้วย
เอาพี่แป้งออกพี่แป้งออก
จุ๊บแจงตอนนี้เราต้องการเมล็ดพันธุ์เพิ่มอีกอะ
แจ้งซื้อแล้วแจ้งซื้อแล้ว
ซื้อแล้วใช่ไหมไปขาดอีกแค่ล้อเดียวเท่านั้นพวกเราจะออกจากที่นี่ได้แล้ว
สู้สู้
ไอ้ใต้
โอ้
ทุกคน
เตียงก็ออกไอ้เตียงก็จะออก
ไอ้ใต้เตียงก็กำลังจะบึ้นออกมาแล้ว
มา ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ไข่เข้าเลย
ฉันลด
อย่าเผลอเปิดไฟนะเพื่อน
พี่ไม้ พี่ไม้
ไปเลย
แต่
มาแล้วเนี่ย
แต่เปิดให้เขาเปิดได้มาดิมาดิ
อย่าบอกว่าอย่าเล่นดิจะโอ้ย
โว้ย โอเคโอเคโอเคไปซื้อล้อไปซื้อล้อ
ได้แล้วเหรอโอเค
เอาสุดท้ายแล้วเหรอ
วู้ฮู้
จะซื้อนะจะซื้อนะ
โอเคจุ๊บแจงซื้อเอาไปใส่ล้ออยู่อีกฝั่งนึง
อุ๊บ
ไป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 
ไปไปไป ไปด้วยกันไปพร้อมกันเลย
ไปดิ
มาไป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 
ไป
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครเปิดตะเกียง
ใครเปิดไฟลูก ไอพี่ไหมนี่ นิสัยไม่ดี
<laughs>
คนเลวคนชั่ว ไปเลย
ไปเร็วเร็ว
ฉันใส่แล้ว
กดอีขึ้นรถ
อู้ ไงเวอร์
โอเค
เย้
หนีออกจากนรกเมืองลับแล
ในที่สุด
เฮ้ย
เอ้ยฉันได้ยินเสี
มีเงินติดตัวอยู่175 บาท
ยง
ฮะ
มันมีใครวิ่งตามเราเปล่าเพื่อน
ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันบ้าคิดไปเองเหรอมั้ง
ตัวชีเปลือยหรือเปล่า
โอ้แต่รถเราล้อไม่หมุนเลยอะ
น่าดีแล้วเราไหลแบบกระดึบอะ โอ้โชคดีจริงๆที่พวกเราสามารถออกจากเมืองลับแลนี้จนได้
โอ้โฮเราหาเงินไป 11,759 บาท
เย้ สุดท้ายแล้วนะคะพวกเราก็มีชีวิตอย่างปกติไม่ต้องมาทำสวนทำไร่แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในเมืองลับแลอีกต่อไป
เย
เย้
ใช้
ฉันเข้าเมืองหลวงแล้ว
โอ้โหถือว่าเกมนี้สนุกมากๆเลยนะเขาทำเหมือนคล้ายๆเกมอินดี้ที่ทำสวนหนีผีเลยแต่ว่าทำได้ดีมากๆเลยก็เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้และอยากเล่นเหมือนพวกเรานะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะสำหรับวันนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye แฮ่ๆกลับเมืองลับแลอีกรอบไหมล่ะ
บ๊ายบาย ไม่เอาแล้วไปคนเดียวเหอะ
ไม่อะ
ดื้อ
ฉันจะเปิดไฟแล้วก็วิ่งใส่นาย
ไม่เอา
<laughs>
เอากาวไว้ตรงนั้นนั่นแหละตรงกลางอุ้ย
ทำให้หมดเลยอ่ะ
คุณผู้หญิงมาแล้วคุณผู้หญิงมาแล้วถอยไปฉันเอง โอ้ สบายมากเลยค่ะ ชอบค่ะ
อืม
โอ้คนที่อยู่ข้างๆนั่นน่ะมีแฟนหรือยังเจอยังค่ะ อย่ามาจีบกันตรงนี้ได้ไหมขอร้องละ